สอบติด 3 ที่ค่ะ ที่ BETU JIPCU แล้วก็ LLBTU ค่ะ GED ได้ 687 ค่ะ ส่วน SAT ได้ 1,230 ค่ะ มีออกสอบจริงๆค่ะ ของหนูประมาณสัก 10 กว่าข้อเลยค่ะ จากทั้งหมด ชื่อชานะคะ อายุ 17 ค่ะ เรียนโรงเรียน Damai Secondary School ที่สิงคโปร์มาค่ะ สอบติด 3 ที่ค่ะ ที่ BETU JIPCU แล้วก็ LLBTU ค่ะ ที่ The Planner เรียน GED On-site ค่ะ แล้วก็ SAT เรียนออนไลน์ค่ะ ทั้ง 2 คอร์สนี้หนูเรียนเป็นกลุ่มค่ะ GED ได้ 687 ค่ะ ส่วน SAT ได้ 1,230 ค่ะ ตกใจค่ะ ไม่คิดว่าจะติดทั้งหมด 3 ที่นั้น ส่วนตัวแล้วคือค่อนข้างที่จะเครียดค่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะเลือกที่ไหนดี เพราะว่าชอบทั้งหมดเลยค่ะ ทั้ง 3 อัน ก็เลยคิดนานอยู่ค่ะ เพราะว่าหนูอยากเข้ามหาลัยเร็วขึ้นค่ะ ที่สิงคโปร์เขาจะต้องเรียนต่อ JC Poly หรือไม่ก็ ITE ค่ะ แต่ส่วนตัวหนูรู้อยู่แล้วว่าหนูอยากทำอะไรสนใจด้านไหน ก็เลยอยากเข้ามหาลัยเลยค่ะ เพราะจะได้ประหยัดเวลาไปด้วย คุณพ่อคุณแม่ไม่ติดเรื่องนี้ค่ะ เขาก็ค่อนข้างโอเคกับที่นี่ เพราะว่าคอร์สของที่นี่ค่อนข้างสั้นค่ะ สามารถอยู่ในช่วง holiday ของหนูที่เรียนสิงคโปร์ได้ หนูเรียนคอร์ส SAT หลังจากคอร์ส GED ประมาณ 2 เดือนค่ะ แล้วก็ที่หนูเลือกที่จะเรียน SAT ที่นี่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าคุณครูที่นี่ค่ะสอนดีมากๆ หนูรู้สึกแบบว่ามั่นใจ เวลาที่จะถามคำถามเขา เพราะว่าคุณครูเขาน่ารักกันมากๆ ถามกี่ครั้งก็ได้ค่ะ คุณครูเขาไม่ว่า มีออกสอบจริงๆค่ะ ของหนูประมาณสัก 10 กว่าข้อเลยค่ะ จากทั้งหมด บรรยากาศในห้องแบบว่าเป็นกันเองมากๆค่ะ เพื่อนทุกคนแบบว่าคุยกันได้ friendly มากๆ คือหนูได้เพื่อนดีๆจากที่นี่เยอะมาก สำหรับหนูออนไลน์ไม่ได้เรียนยากกว่า onsite เลยนะคะ คือคุณครูเขาก็จะใช้ Skype ค่ะในการสอนหนังสือ แล้วก็เป็นคุณครูเขาพูดอธิบายค่ะ ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถ unmute แล้วก็ถามคุณครูได้ค่ะ พี่แอดมินน่ารักเสมอเลยค่ะ ตั้งแต่หนูเรียน GED ถึงหนูเรียน SAT ที่สิงคโปร์อะค่ะ หนูก็ยังสามารถไลน์ไปถามพี่เรื่องแบบว่าสอบ SAT เรื่อง ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นได้ค่ะสำหรับใครที่กำลังจะไปสอบ GED SAT หรือว่าคอร์สอื่นๆ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทำได้แน่นอน และส่วนใครที่กำลังหาที่ติว GED SAT หรือว่าอย่างอื่น ก็สามารถมาเรียนที่ The Planner ได้นะคะ พี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ เป็นกันเองแน่นอนค่ะ
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆแน่นอน สมัครติว add ไลน์ @theplanner.